ความคาดหวังของคุณพ่อคุณแม่นะคะ อย่างหนึ่งคืออยากให้ลูกเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดนะคะ แล้วก็มีความสุขนะคะทำยังไงนะเด็กจะพัฒนาสมองพัฒนาความฉลาดได้ ความลับของการพัฒนาสมองในวัยเด็กมาเล่าให้ฟังนะคะ สมองเนี่ยเป็นอวัยวะที่เรียกได้ว่ามีความมหัศจรรย์มากเลยนะคะ เพราะว่า หลังจากที่เราเกิดออกมาแล้วเนี่ยสมองเนี่ยจะยังไม่หยุดพัฒนาทันทีนะคะ แต่ว่าจะยังพัฒนาต่อเนื่องอย่างมากนะคะ ไปจนกระทั่งถึงอายุ 5 ขวบนะคะ วิธีการพัฒนาสมองเนี่ยเกิดจากอะไร บางคนก็บอกพัฒนาสมองใช่ไหมอยากให้ลูกฉลาดก็ไปกินปลาสิ หมออยากจะบอกว่ามันไม่ใช่ประเด็นนั้นประเด็นเดียวนะคะ สิ่งสำคัญที่เป็นเหมือนเคล็ดลับของการพัฒนาสมองเลยก็คือเด็กเนี่ยจะพัฒนาสมองเนี่ยจากการเคลื่อนไหวร่างกายค่ะของเรานะคะ ตามเซลล์ต่างๆในร่างกายเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าเซลล์ประสาทค่ะ ซึ่งเซลล์ประสาทเนี่ยก็จะมีหลายชนิดซับซ้อนมากนะคะ จะมีทั้งเซลล์ประสาทรับความรู้สึกร้อนเย็นเจ็บปวด รับการเคลื่อนไหวนะคะ หลายแบบอันนี้เฉพาะเซลล์ประสาทนะคะ ไม่รวมทั้งเซลล์ประสาทหูรับเสียง ตารับภาพต่างๆ ซึ่งทีเนี้ยเวลาที่เด็กจะพัฒนาสมองซึ่งอยู่ในส่วนบนสุดของการสั่งการเนี่ยก็จะเกิดจากการที่เราป้อนข้อมูลนะคะ โดยการป้อนข้อมูลเนี่ยก็มีหลายแบบด้วยกันนะคะ เช่น ตามมือเราเนี่ยจะมีเส้นประสาทสูงสุดเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราให้เขาจับนะคะ จับคลำผ้า จับบล็อกไม้เส้นประสาทก็จะส่ง ข้อมูลเนี่ยขึ้นไปถึงสมอง สมองก็จะประมวลผล แล้วก็พัฒนาส่วนที่จำเป็นที่จะต้องใช้งาน เช่นเดียวกันนะคะ เวลาที่เราให้เขากินอาหารต่างๆนะคะ เขารับรู้ว่ามีความอาหารแข็งอาหารนุ่ม มีรสชาติต่างๆเนี่ย ข้อมูลพวกนี้เนี่ยจะส่งขึ้นไปยังสมองนะคะ แล้วก็จะไปประมวลผล แล้วก็พัฒนาสมองที่จำเป็นสำหรับการใช้งานเราเนี่ยบังคับให้เด็กเขียนอ่านอย่างเดียวใช่ไหมคะ แทนที่เขาจะได้ใช้ทั้งมือแขนแล้วก็ขาในการเคลื่อนไหวร่างกาย แล้วก็ส่งข้อมูลไปที่เซลล์สมองเนี่ยกลายเป็นว่าเขาจะใช้แค่ 3 นิ้วในการจับดินสอเขียนเท่านั้น แปลว่าข้อมูลที่จะส่งถึงสมองเนี่ยก็คือจะเหลือแค่ที่นิ้ว 3 นิ้วเท่านั้นเองนะคะ เห็นไหมคะว่า อินพุตหรือว่าข้อมูลที่ส่งไปที่สมองมันลดลงนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นนะ ถ้าเราให้ลูกดูเฉพาะจอเล่นเฉพาะโทรศัพท์ เราใช้กล้ามเนื้อเท่าไหร่คะ แค่นิ้วเดียวเท่านั้นในการจิ้มจิ้มจิ้มกดกดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อการขยับร่างกายเท่ากับพัฒนาสมอง เพราะฉะนั้นเมื่อเด็กไม่ได้ขยับร่างกาย สมองเขาจะพัฒนาช้าไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอต้องฝากไว้เลยนะคะ คือให้ เรียนเขียนอ่านให้ช้าลงหน่อยนะคะ แล้วก็ดูจอน้อยหน่อยนะคะ อันนี้จะเป็นเคล็ดลับที่คุณพ่อคุณแม่นะคะ สามารถจะใช้ในการพัฒนาสมองลูกได้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อน 5 ขวบนะคะ ถ้าหลังจากนี้เนี่ยอาจจะช้าไปแล้วนะคะอ้าวแล้วยังไงคะหมอ โรงเรียนก็ให้เขียนให้อ่านให้การบ้านมาจะทำยังไง อันนี้หมอเข้าใจเลยนะคะ เพราะหมอก็ดูลูกดูแลลูกเหมือนกันนะคะ ลูกจำเป็นจะต้องเรียนเขียนเรียนอ่าน มีการบ้านขีดขีดเขียนเขียนมาด้วย ถ้าลูกทำไม่ได้แล้วก็ยังไม่พร้อมเนี่ยไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไรเลยนะคะ แต่ว่าการที่เราจะให้เขาอยู่ร่วมกับเพื่อนๆในห้องเรียนได้เนี่ยหมอก็ยัง ให้เขาเขียนนะก็คือมีการบ้านมาก็ให้ทำคุณครูสั่งงานก็เรียน เพียงแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ค่ะ อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องจ้ำจี้จ้ำไชหรือว่าเข้มงวดกับการที่จะต้องเขียนให้มันตรงเส้นทุกครั้งทุกตัวนะคะ ก็คือเด็กเนี่ยกล้ามเนื้อเขาก็ยังไม่พัฒนาเนาะแล้วก็การ control มือเนี่ยควบคุมมือเนี่ยก็ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลูกอาจจะจับดินสอแบบกำนะคะ ก็ปล่อยให้เขาทำไปนะคะ เอาเท่าที่เขาทำได้ ไม่ต้องไปใช้มือซ้ายเขียนการบ้านแทนลูกนะ อันนี้ฝากกันไว้นะคะ คุณครูเขารู้ค่ะ ขอให้ใช้เวลาในการเรียนการทำการบ้านเนี่ยให้น้อยที่สุดนะคะ เวลาที่เหลือ ก็พาลูกไปมีกิจกรรมนอกบ้านบ้างนะคะ ออกไปเดินเล่นบ้าง ออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายบ้างนะคะ ปีนป่ายเล็กน้อย แค่นี้นะคะ ก็จะทำให้สมองของลูกเนี่ยพัฒนาโดยสมบูรณ์แล้วล่ะค่ะ ถ้าใครชอบความรู้ดีๆแบบนี้ที่จะช่วยในการดูแล ลูกแล้วก็ทำให้คุณพ่อคุณแม่สบายใจขึ้น ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ